ว่าถ้าบีบอกพี่อะยังไงบีต้องคิดว่าพี่ไม่ให้บีทำแน่บีถึงไปทำแอบไปทำแบบเนี้ยคืออะไรจะเซอร์ไพรส์หรืออะไรอย่าคิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยเขาจะโอเคกับสิ่งที่คุณทำอย่าคิดแค่ว่าทำอะไรมาพี่เขาไม่ว่าหรอกอย่าไปคิดแค่นั้น เสียความรู้สึกแม่งทำมายังไม่ถึงอาทิตย์เลยไปเปลี่ยนสีและให้กูเลือกเพื่ออะไร
ทำสีเดิม
สีเดิมก็ไม่ต้องทำแล้วรู้อยู่แล้วไม่ชอบอ่ะถ้าชอบไม่ไปเปลี่ยนหรอกพี่ไม่อยากจะคุยอ่ะบีไม่ชอบบอกเลยว่าไม่ชอบไม่ชอบทั้งสีผมแล้วก็ไม่ชอบทั้งการกระทำที่บีทำวันนี้ด้วย ทุกคนให้ดูอะไร แอบไปเปลี่ยนสีผมใหม่แล้วไม่บอกผมตื่นมาผมทักบีไปบอกบีอยู่ไหนบอกว่าอยู่ร้านทำผมจะไปทำผมต้องเท้าความก่อนนะครับทุกคนบีเพิ่งทำสีผมใหม่ๆเลยไม่น่าจะถึง7วันหรือว่า7วันอะไรสักอย่างนี่แหละต้องบอกว่าสีนั้นน่ะเป็นสีที่ผมเลือกให้สีชมพูหรือส้มอะไรสักอย่างแล้วก็แต่อันเนี้ยผมไม่ได้เลือกทำเองแล้วก็ไปเปลี่ยนไวมากไม่ถึงอาทิตย์ไปเปลี่ยนสีแล้วแล้วก็ไม่บอกผมด้วยวันนี้แหละผมจะมาเอาคืนมันแก้เผ็ดโทษฐานที่ไม่บอกผมผมไม่รู้จะกลับตอนไหนแต่ผมจะรอจะตั้งกล้องรอผมจะบอกว่าผมมันไม่ชอบสีนี้ไม่โอเคกับสีที่บีทำปัจจุบันเลยก็คือแบบจะทำไงก็ได้ก็คือเราไม่โอเคอ่ะคุณจะต้องไปแก้ใหม่จะต้องไปย้อมดำคืนอะไรก็ได้แต่เราไม่โอเคคลิปนี้ดราม่าแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูบีกันว่ามันจะเป็นยังไงถ้าผมแบบไม่โอเคกับสีแต่ต้องบอกก่อนว่าผมมันไม่ได้ซีเรียสหรอกจะทำสีอะไรผมแต่จะแก้เผ็ดที่มันไม่บอกผมว่าจะเปลี่ยนแค่นั้นเองเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันครับผม
สวยไหม ฮะ สวยไหม พี่ค่ะ นี่ สีผมไม่สวยไหมดูสิ ดู เอา สวยไหม สวยไหม นี่ สวยไหมชมก่อน นี่สีน้ำเงินฟ้าพาสเทล
ออกไปข้างนอกทำไมไม่บอก
ก็พิมพ์มาบอกแล้วไง
ไม่ปกติอ่ะมันต้องบอก
ก็พิมพ์มาบอกแล้วว่าไปทำผมแล้วเดี๋ยวมาเปลี่ยนสี ใช่ไหมชอบไหม
ไม่
ทำไม
ก็ไม่ชอบ ทำไมมีเหตุผลด้วยเหรอ
ทำไมถึงไม่ชอบ
ก็บอกว่าไม่ชอบไม่มีเหตุผลก็คือไม่ชอบ
หนูลงรูปไปมีแต่คนบอกว่าสวย
ก็คนอื่นไม่เกี่ยวกับพี่พี่ไม่ชอบ
แล้วทำไมถึงไม่ชอบ
แล้วทำไมถึงไม่บอกไม่กล่าวเลยว่าจะไปไหน
หนูก็บอกว่าหนูพิมพ์บอกแล้วไงว่าหนูจะไปเปลี่ยนสี
อะไรยังไงทำไมไม่ปลูก เคยบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าไม่อยากให้ไปไหนคนเดียว พี่พูดกี่ครั้งแล้ว
ก็มันแค่นี้เองก็ไปร้านพี่แอมไม่ไปไหนไกล
ก็คือก็ไปคนเดียวปะล่ะ
ขอโทษ
ไม่อะไม่ต้องอะ แล้วสีผมคืออะไร เปลี่ยนมายังไม่ถึงอาทิตย์เลย
ก็หนูมันจืดไปหนูชอบสีแต่
ก็คือก็พูดตรงๆว่าสีที่พี่เลือกให้อ่ะคือไม่ชอบ ใช่ปะล่ะ
ชอบแต่ว่ามันจืดไปหนูก็เลยไปทำสีนี้
ก็คือจืดไปก็คือไม่ชอบนั่นแหละ ใช่ไหม
ชอบ
อะไรจะให้เลือกทำไมตั้งแต่แรกอ่ะ ก็คืออะไรทำมายังไม่ถึงอาทิตย์ไปเปลี่ยนแล้ว และบีถามพี่ทำไมว่าให้พี่เลือกสีให้หน่อยว่าจะเอาสีอะไร ถามเพื่อ และคืออะไรทำมายังไม่ถึงอาทิตย์ไปเปลี่ยนสีใหม่เฮ้ยแล้วคนเลือกกันจะรู้สึกยังไงอ่ะ ก็ไม่ได้ชอบตั้งแต่แรกละแล้วให้คนอื่นเลือกทำไม แล้วไปไหนก็ไม่เคยบอกกัน ก็จะปลุกกันสักนิดนึงก็ไม่ได้ ถ้าบอกกลัวไม่ทำหรืออะไร
ไม่ใช่หนูเห็นพี่นอนหลับหนูก็เลยไม่เรียกเห็นพี่นอนเช้าไง
ปกติบีจะปลุกพี่ตลอดนะ เวลาบีออกไปข้างนอกแบบเนี้ย ก็พูดมาเลยว่าถ้าหนูปลุกพี่หนูจะไม่ได้ไปทำหรืออะไร
ไม่ใช่หนูแค่เป็นห่วงเห็นพี่แบบตื่นมาพี่นอนเช้าไงหนูก็ไม่อยากให้พี่ขับรถหนูก็เป็นห่วงก็เลยไปก่อน
แล้วสีเนี้ยใครเลือก แล้วทำไมไม่ทำสีนี้ตั้งแต่แรก ฮะทำไมไม่ทำสีนี้ตั้งแต่แรก แล้วให้พี่เลือกทำไม แล้วคิดดูว่าคนที่เลือกให้อ่ะจะรู้สึกยังไง ตัวเองทำมายังไม่ถึงอาทิตย์เลย เปลี่ยนสีอีกแล้ว มันรู้สึกไม่โอเคเว้ย พี่เลือกให้หนูหน่อยสิ สีรอบนี้หนูจะให้พี่เลือก เราก็เลือกให้ โอเค happy เขาตามใจเราเว้ย ให้เราเลือกสี ทำไมไม่ถึงอาทิตย์ ไม่เปลี่ยนสี คืออะไรวะ แล้วพี่จะรู้สึกไง แล้วไปก็ไม่บอกด้วยประเด็นน่ะ บอกแค่ว่าทักมาบอก พี่หนูอยู่ร้านทำผมนะ ไอเราก็ไม่ได้คิดว่าคุณจะเปลี่ยน คุณแค่บอกว่าคุณอยู่ร้านทำผมเราก็คิดว่าไปสระไปซอยหรือว่าไปอะไร ไม่ได้คิดเลยว่าคุณจะเปลี่ยนคุณมาส่งแชทมาให้เราดูทำสีเสร็จแล้ว สวยไหม เฮ้ยทำไมไม่บอกกันก่อนนะว่าจะไปเปลี่ยนนะ อยากจะทำอะไรก็ทำงั้นเหรอ
ขอโทษแล้วหนูต้องทำยังไง
ก็ไม่ต้องทำยังไง ทำอะไรทำมาแล้วให้ทำไงอะกลับไปเปลี่ยนสีใหม่ได้ปะล่ะ กลับไปย้อมดำได้ปะล่ะ ก็ทำไม่ได้ พี่ไม่อยากจะคุยกับบี ไม่ชอบ บอกเลยว่าไม่ชอบ ไม่ชอบทั้งสีผม แล้วก็ไม่ชอบทั้งการกระทำที่บีทำวันนี้ด้วย พี่ไม่เคยเป็นคนที่แบบจะมาหัวร้อนจะมาแบบมาว่ามานั่งว่าบีอะไรแบบนี้บ่อยๆหรอกนะ แต่บีไปไหนแล้วบีไม่บอกพี่ คือพี่ไม่ชอบตรงนี้ อยากจะทำอะไรก็ทำตามอำเภอใจไม่อยากบอก กูก็ไม่บอก กูอยากจะทำอะไรกูก็ทำ คือเรารู้อยู่แล้วแหละ ว่าถ้าบีบอกพี่อะยังไงบีต้องคิดว่าพี่ไม่ให้บีทำแน่ บีถึงไปทำแอบไปทำแบบเนี้ย คืออะไร จะเซอร์ไพรส์หรืออะไร อย่าคิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยเขาจะโอเคกับสิ่งที่คุณทำ อย่าคิดแค่ว่าทำอะไรมาพี่เขาไม่ว่าหรอก อย่าไปคิดแค่นั้น เสียความรู้สึกให้เราเลือกสีให้ แม่งทำมายังไม่ถึงอาทิตย์เลยไปเปลี่ยนสีและให้กูเลือกเพื่ออะไร แล้วจะทำยังไงเนี่ยพี่บอกว่าพี่ไม่ชอบเนี่ยจะทำยังไงจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไง
พี่ให้หนูทำไง
บอกไปจะทำได้ปะล่ะ ก็พี่บอกว่าพี่ไม่ชอบสีเนี้ยจะทำยังไง
ทำสีเดิม
สีเดิมก็ไม่ต้องทำแล้วรู้อยู่แล้วไม่ชอบอ่ะถ้าชอบไม่ไปเปลี่ยนหรอกไม่ต้องหรอกไม่ต้องไปทำสีเดิมหรอกถ้าบีชอบสีเดิมอ่ะบีไม่ไปเปลี่ยนเป็นสีนี้หรอก แล้วก็กลับมาดึกมาดื่นเนี่ยขับรถคนเดียว เก่งเหรอบอกไม่รู้กี่ครั้งกี่หนแล้วไปไหนจะไปคนเดียวไม่เคยฟัง จะไปไหน
เข้าห้องน้ำ บอกพี่ไอ้
จ๋า
บอกว่าพรุ่งนี้ว่างป่ะพี่
มีเหรอ
อืม
น่าจะว่างนะทำไมเหรอลูก
หนูจะไปเปลี่ยนสีผมนะพี่
เปลี่ยนทำไมเดี๋ยวก่อนเพิ่งจะทำวันนี้
พี่โน้ตมันไม่ชอบ
นี้เสียดายนะ
แต่พรุ่งนี้หนูจะไปลอนดอนนะพี่
คิดดีๆไม่ได้นะ
คุยกับใคร ถามว่าคุยกับใคร
เดี๋ยวพี่ไอ้
โทรทำไม
ไปเปลี่ยนสีผม
จะเปลี่ยนสีอะไร
ก็ให้ทำสีดำไม่ใช่ไง
แล้วโทรบอกยัง
โทรไปแล้ว
ไปกี่โมงพรุ่งนี้แล้วจะบอกไหม
บาย
จะไปเปลี่ยนทำไมอ่ะ
ไม่ชอบไม่ใช่ไง
ไอ้ไม่ชอบก็คือไม่ชอบไม่ได้ไม่ชอบสีผมหรอกแต่ไม่ชอบที่วีไม่บอกชอบทำอะไรคนเดียวไม่ปรึกษาไม่ชอบตรงนี้เขาหลังจะบอกไหมไปไหนอ่ะพูดก่อน
บอก
ฮะ
บอก
เออบอกก็บอกไม่ต้องไปเปลี่ยนถ้างั้นน่ะ เงยหน้ามาคุยไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วไม่ได้ว่าอะไรแค่หนูรับปากก็โอเค
อะไร
ก็ดีกันดิไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรหยอกเล่นไม่ได้ว่าอะไรเลยเรื่องเปลี่ยนสีอ่ะไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้ว่าอะไรเลยเรื่องเปลี่ยนสีอ่ะไม่ได้ซีเรียสแกล้ง <laughs> ว้าย ร้องไห้อ่ะโอ้โหคลิปนี้บีมีน้ำตานะครับเฮ้ยอะไรเล่า <laughs> คลิปนี้บีมีน้ำตานะอุ้ย พี่อยากจะแก้เผ็ดบีข้อหาอะไรรู้ปะบีไม่บอกพี่ว่าบีไปไหนจะทำอะไรทำไมไม่พูด เขาหลังบอกปกติพี่เคยมานั่งบ่นแบบบีแบบนี้ไหมไม่เคยพูดว่าจะไปไหนจะทำอะไรขอให้พูดขอให้บอกอย่าทำอะไรแบบนี้ไอ้เรื่องสีผมอะพี่ไม่ได้ซีเรียสหรอกบีจะเปลี่ยนวันละสีหรืออาทิตย์ละสีพี่ไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่บีทำอะไรบีต้องบอกพี่พี่แค่อยากจะแก้เผ็ดบีแค่นี้แหละอยากจะแกล้งแค่นี้แหละให้มันรู้รู้สึกว่ากูควรบอกเขานะอะไรอย่างนี้แค่ต้องการแค่นี้แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรที่เหลือแกล้งหมด ทุกคนอุ๊ย อุ๊ยกูจะโกรธมึงจริงแล้วนะเป็นอย่างเงี้ย
โกรธไปเลย
ใครชอบคลิปแบบนี้นะ อุ้ยมึงจะตดทำไมเนี่ย มึงบ้าปะเนี่ย ทุกคนแค่นี้ก่อนนะครับ ผมจะไปเคลียร์กับมันก่อน เรื่องผมไม่ต้องซีเรียสหรอกแต่กูซีเรียสเรื่องตดตอนเนี้ย ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยแล้วกัน ทุกคนครับผมเมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้ไปเห็นไฟล์ในคลิปวิดีโอนะครับที่บีได้เปิดคลิปไว้บนรถนะครับบอกว่าจะมาเซอร์ไพรส์ผมด้วยสีผมใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผมไม่เห็นไฟล์แล้วเดี๋ยวผมเอามาเปิดให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับทุกคนไปดูคลิปพร้อมกันกับผมก่อนที่บีจะโดนแกล้งนะครับผมทุกคนอยากจะเซอร์ไพรส์แฟนแต่โดนแฟนเซอร์ไพรส์กลับเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับบีอีกแล้วนะคะในช่องแอ๊คสะเด็ด CHANNEL นะคะ วันนี้นะคะบีได้ทำการเปลี่ยนสีผมใหม่อีกแล้วบีรู้สึกว่าบีชอบสีนี้มากมันดูแบบเปรี้ยวดุดันแบบ daddy มากเลย อันนี้เป็นสีผมที่บีเปลี่ยนในรอบ1อาทิตย์เอ้ยถึงหรือยังวะน่าจะใกล้ๆอาทิตย์ละมั้งก็คือเปลี่ยนอีกแล้วนะคะ ถามว่าสีเดิมเนี่ยชอบไหมก็ชอบนะคะ แต่ว่าบีรู้สึกว่ามันจืดเกินไปบีรู้สึกว่าบีชอบแบบชอบอะไรจี๊ดๆจ๊าๆทุกพี่โน้ตน่าจะชอบเหมือนกันนะคะคลิปนี้นะคะบีก็จะไปเซอร์ไพรส์พี่โน้ตนะคะด้วยสีผมใหม่คืนนี้บอกเลยว่าไปแบบไม่ได้บอกก็คือแบบบีออกไปเลยเพราะว่าเมื่อเช้าพี่โน้ตอะยังไม่ตื่นนะคะบีก็เลยออกไปก่อนเซอร์ไพรส์แต่ว่าไม่รู้ว่าพี่โน้ตน่าจะเห็นแล้วมั้งเพราะว่าบีลงรูปไปใน Facebook แล้วนะคะจะขึ้นรูปให้ดู เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์พี่โน้ตกันดีกว่านะคะก่อนจะไปชมคลิปนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะทุกคนไป let's go เข้าบ้านกันดีกว่าค่ะ